สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองไปสู่ผู้สุขครับสวัสดีที่ทุกท่านครับสวัสดียามเช้าครับอยู่ที่ อำเภอพิบูลรัตน์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กับทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับนะครับพี่น้อง นะครับตื่นเช้าระเบียกหลายตื่นสายระเบียกหน่อยครับ ครับตอนนี้ทีมงานเรากำลังเก็บของครับเดินทางกลับอุบลราชธานีครับพอกันที่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเด้อ กับ เออนุชาราศี นุ่นธีรพรสายลักษณ์ทองเบศครับผม เออพอกันอยู่บนแถวพิบูลมังสาหารอุบลราชธานีแถวบ้านบ่ไกลบ้านครับ ประมาณสิบกิโลครับเออ สิบยี่สิบกิโลนี่นะครับนี่ ตอนนี้ทีมงาน เพชรเมืองชัยเป็นกระเด็นสอดแจ้งจ้างปางคนละ แล้วก็นอนพักไปนำนะครับสอดแจ้งแล้วก็นอนพัก ผู้เก็บของก็เก็บไปครับเออเขาเดินทางต่อไปสุนัขจังหวัดเลย ส่วนทีมงานอุบลสายเศร้าก็เดินทางกลับอุบลราชธานี ไปงานวันที่ยี่สิบเจ็ดกับวงเอนุชาราศีครับผมเออ จะปรับเก่าเพิ่นจ้างไว้สักปีที่แล้วพุ่นนะปีที่แล้วลงเพิ่นเพิ่นมากหลายเครื่องเสียงนะครับก็ได้ติดต่อเครื่องเสียงมาต่อแต่เพิ่นจ้างหมอรำเออนุชาครับมาเด่นใส่ปกติเออนุชาก็มีเวทีเครื่องเสียงอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะปรับเป็นอย่างไรเครื่องเสียงตัวนี้เนาะครับเนาะเออก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคิวงาน นะครับ สำหรับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่เอิ้นหาเอิ้นใส่บนสายยินซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดออนตัวสองครับ เออเด่นบ่ไกลครับ ขณะวันที่ยี่สิบแปดวันนี้พ่อกันอยู่พุ่น จังหวัดสุรินทร์นะครับกระวงนี่เราเพชรเมืองชัยคือเก่า นี่ครับทีมงานเรากำลังเก็บของครับ อาทิตย์ฮ้อนแดดได้จังหน่อยเพราะว่าเออเริ่มแจ้งหกโมงกว่าเกือบเจ็ดโมงแล้วครับเนาะ ทีมงานเราก็ซอยกันคนละไม้คนละมือนะครับบ่มีคนรวยครับช่วงนี้มันฮ้อน รวยบ่ไรมันฮ้อนแดด เออก็ย่ำรวยก็จ้างรวยช่วงนี้มัน บ่ไรครับมันกลางเว้นแนมเห็นเออกันเก็บกลางคืนรวยไรเด้อันนี้เก็บกลางเว้นกับเห็นกัน นี่เราซอยกันคนละไม้คนละมือครับนี่แหละชีวิตคนไหว สู้ๆนะครับตากแดดตากฝน แดดก็ต้องลุยฝนก็ต้องลุยครับ เพื่อ ปากท้องเจ้าของหาเงินหาทองไป นะครับ ให้ผู้อยู่บ้านใส่นะครับ ก็เป็นพ่อแม่ลูกเมีย พี่น้องนะครับผมเออนี่ครับ ก็เนาะ อาชีพใดก็ซ้ำครับเฮา บ่เลือก บ่เลือกอาชีพนี่ มาแตะขยันอาชีพใดก็ได้เบิดครับเออ ครับขอให้เป็นคนดีกับพ่อเอองานหยังเป็นคนดีซื่อสัตย์ ต่อหน้าที่และต่อ หัวหน้าอ่า นะครับ อ่ะเจ้าเจ้าพี่น้องเจ้านะครับห่อนแดดครับเออแดดก็ต้องด้วยเบิ่ง ทีมงานเฮาโอ้สู่แดดสู่ฝนเลยครับนี่นี่นะครับขันมีงานต่อนี่แห้งเมื่อยไปอีกเลยครับนี่เก็บของขึ้นก็ไปลงต่อมานี่ วันนี้บ่มีครับผมยี่สิบห้ายี่สิบหกว่างเด้อ ยี่สิบเจ็ดพอกันอยู่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี ครับ หมอรำซิ่ง เอนุชาราศี พบกับอุบลไสยเศร้าหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ ลงมาเนาะจวดจัดปัดมือน้ำมันห่อนเด้ ห่อนกับเปล่าเฮ็ดเด้ นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ขอบคุณ นะครับผู้รับชมคลิปสันต์ซาวด์มาตลอดครับผมแล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ขอบคุณผู้จ้าง อุบลไสยเศร้าเฮา ครับจังไรก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ